นี่เป็นอีกหนึ่ง Product ที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เป็นฝาครอบท้ายกระบะนะ นี่มาครอบท้ายกระบะ ปิดเต็มได้เลยอ่ะ ยี่ห้อแบรนด์เขาคือ SOMOT นะ เจ้าของเป็นเวียดนาม แต่ผลิตที่ไทย โรงงานที่ไทยชุดเนี้ย สองหมื่นห้าพัน นะครับ มีให้กับกระบะทุกแบรนด์ และเวลาปิดปิดสนิทแบบนี้เลย นี่นะครับ ปิดสนิทนี่เลย เฮ้ยทำออกมาลงตัวนะเนี่ย เนียบใช้ได้เลยนะครับ ฝาเปิดอยู่นี่นะ มีจับอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูนะ เปิดปุ๊บนะครับ นี่นิดเดียว นี่ดิ้นไปแล้ว เด้งไปแล้ว นี่ เฮ้ย โอเคนะ สามารถที่จะตั้งค้างอย่างนี้ วิ่งก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะมีขาค้ำให้นะ เวลาเห็นกระจกตรงนั้นเนี่ยครับ เวลาคนขับมองกระจกหลังมองผ่านกระจกมาได้ เฮ้ยโอเคเว้ยเฮ้ยโอเคแล้วเนียนมากนะเนี่ยเนี่ยมีการซีลกันน้ำหมดเลยนะครับ ตรงนี้มีซีลกันน้ำหมดลงมาตรงๆนะ อย่างนี้จึง